อะไรอ่ะ
กูได้หมาน้อย
เฮ้ย จริงเหรอ
กูได้หมาน้อย
เออดีว่ะ
จน
ฮะ
ยังมีชีวิตอยู่
จริงเหรอ
จริง
รู้ได้ไงอ่ะ
ดูดูดูที่ ดูที่
แป๊บหนึ่งติแป๊บหนึ่งติลินก่อนคนแทงได้ลิน
ไม่ใช่ มันนี่ มีน่ารักเว้ย
น่ารักเลย กูอยู่กับมึงได้ไม่นานหรอกกูบ้าตาม เจอคุณ
มึงจะเรียกกูเพื่อ
เจอคุณครั้งแรกแล้วผมไม่เคย
อยากพูดอะไรก็พูดมาเถอะ
อีจัดง่าว เจอ ครั้งแรกในจ๋วยจีบได้บอ
จะจีบมันไม่ได้ดูสารล่างยังกับแมงสาบ
เริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้วต่อไปเดี๋ยวมีด้อมคู่เรากันสองคน <laughs> ไม่ถูกใจอีก มึงนี่นะขอ
ไม่ถูกใจหรอกตามึงไม่ตี
ใช่สิ
อายเขินว่ะ
ใช่
พูดเล่นพูดเล่นหยอก
ชอบจริงตาตี เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเกี่ยวกันสักหนึ่งผลงานเพลง
อยากร้องอะไรก็ร้องเถอะรำคาญว่ะ
เล่นกับมึงนี่ยากนะกูถามว่าเล่นอะไรก็ไม่บอกกู เวลากูนัดก็ไม่บอกให้ไปหาฟิล แต่มายุ่งกันหนวดแล้วร้องเพลงเกี้ยวเป็นเพลงอินเดียไหม
โอ้ได้
ได้ปะพอได้ปะเคยฟังเพลงไหมเพลงตะตุงตวงอะเพลงอินเดีย
เพชรตะตุงตวงเหรอ
เออ
เอาเลยมึงร้องที
ตะตุงตวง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 เธอร้องก่อนเดี๋ยวฉันร้องตาม
เอามึงร้องสักทีทั่ว
เฮ โกสินตี อัลลากี ชอเลงเก ชอเลงเก คือปัตมกา อิลาตากี มะม่วง เสียงดี
ไอตอนนาสติตอนนาสติ ตอนนาสติ ตอนนาสติ